ต้องขอบพระคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกสวนนะครับที่นำไม้เข้าประกวดนะครับจำนวนไม้ที่ส่งทั้งหมดนะครับ 448 ต้นนะครับ
ดีใจที่แบบว่ามีคนมาร่วมงานเยอะอะไรนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้สัมผัสเคยจัดงานมาก็จริงแต่ว่ามันนานมาแล้ว แต่อันเนี้ยดีมากขอบคุณทุกๆคน
เหลืออีกหนึ่งรางวัลนะครับ รางวัลขวัญใจไม้เด็ดนะครับ เป็นผู้ตัดสินของจากพี่อัษฎาวุธกับลุงป้อมครับ เชิญครับ
สวยทุกต้นน่ะแต่ว่าพอ ลงในแง่ของการประกวดแล้วต้นนี้ เข้าเกณฑ์ที่สุด
ฝากติดตามแล้วก็ไปร่วมงานประกวดนะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ เป็นงานพฤกษาตะวันออกที่จัดที่ศาลากลางชลบุรีค่ะ พิเศษสุดๆรางวัลขวัญใจไม้เด็ดค่ะ เป็นการประกวดลูกไม้ ไม้เมล็ดเท่านั้น คัดเลือกโดยพี่อัษฎาวุธเหลืองสุนทรเท่านั้นค่ะ
ไม้เด็ด ไม้เด็ดวันนี้อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับตลาดปลาฟิชวิลเลจเรียกว่าเป็นงานสุดท้ายปลายปี 65 เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับงานประกวดครั้งนี้นะฮะ รับไม้แล้วนะฮะตั้งแต่เช้านะฮะมี ไม้มาจาก รังบอนต่างๆทั่วประเทศเลยนะครับผม
สวนใหญ่ๆก็มากันเองด้วยนะครับหลายๆสวนมากันเองนะฮะ
โอ้นี่คือมา
มาแล้ว
ร่วมประมูลนะ
500ครับ500ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ 500 บาทนะครับ
ครับนี่จะบอกว่า เมืองนครชุมมาอยู่ในตลาดน้อยเนาะ
ยังน้อยอยู่ครับ 2,700 บาทครับตอนนี้กระถาง5 นิ้วนะครับไปแล้วนะครับ
อันนั้นไอ้หมื่นเปิด9 บาทครับ
ไอ้หมื่นครับด่างแล้วครับด่างแล้วด่างแล้วนะครับ
แล้วสวยด้วยครับด้วย
รอบแรกเป็นการคัดเลือกไม้เข้ามานะครับ รอบนี้เป็นการลงคะแนนของคณะกรรมการของแต่ละคนนะครับ จะลงคะแนนจะไม่สามารถรู้ได้ว่าต้นไหนจะเข้านะครับ ต้องขอบพระคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกสวนนะครับที่นำไม้เข้าประกวดนะครับจำนวนไม้ที่ส่งทั้งหมดนะครับ 448 ต้นนะครับ
ก็ชอบบัวสวรรค์ค่ะตอนนี้ค่ะที่เป็นบอนป้ายบัวสวรรค์เขาเป็นลักษณะบอนป้ายอะค่ะซึ่งมีสีชมพูแล้วก็ตัวกระดูกเขาเป็นสีขาวอะค่ะมันชัดอะค่ะกระดูกมันชัดแล้วดูฟอร์มใบเขาแล้วสวยอะค่ะต้นนี้ค่ะ
ชอบต้นพื้นใบสีม่วงๆค่ะต้นคริสต์มาสอีฟค่ะทรงใบสวยแล้วก็สีแปลกดีค่ะออกสีม่วงๆหมอกๆ
ชอบมณีล้อมเพชรกับดารานพรัตน์ค่ะชอบมาตั้งแต่ทีแรกเลยที่แม่เลี้ยงมณีล้อมเพชรกับดารานพรัตน์นี่เป็นไม้ที่แข็งแรงแล้วแม่ชอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากติดตามแล้วก็ไปร่วมงานประกวดนะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ เป็นงานพฤกษาตะวันออกที่จัดที่ศาลากลางชลบุรีค่ะ มีประกวดไม้ 11 ประเภทของ
อืม
ทีมรักบอนสีชลบุรีค่ะ รางวัลมีประเภทใหญ่ยาว วัดขนาดใบที่ใหญ่ที่สุดของ1ต้นนั้น เอาความกว้างบวกความยาวได้เท่ากับเท่าไหร่ คนที่ได้ปริมาณเยอะที่สุดคือรางวัลชนะเลิศ แล้วก็ประเภทมาตรฐาน 9 ชนิดของสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทย พิเศษสุดๆรางวัลขวัญใจไม้เด็ดค่ะ เป็นการประกวดลูกไม้ไม้เมล็ดเท่านั้น คัดเลือกโดยพี่อัษฎาวุธเหลืองสุนทรเท่านั้นค่ะ
ให้มาเที่ยวกันเยอะๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะเพราะว่า
มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ
งานพฤกษาตะวันออกเนี่ยที่มีการประกวดบอนสีเนี่ยครั้งเนี้ยเริ่มกลับมาใหม่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่กลับมาเป็นครั้งแรกเพราะว่าเคยมีไปแล้วแล้วหยุดไปนานฮะ
หยุดไปช่วงโควิด
ครับแล้วก็เป็นงานใหญ่
เป็นงานใหญ่พฤกษาตะวันออกขอฝากนิดนึงนะคะ
นะ ครับ
เขาจะมีประกวดไม้ทุกวันเริ่มตั้งแต่ 27 มกราคมถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นงานใหญ่มากๆ มีไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดรวบรวมกันอยู่ที่งานนี้ มาซื้อมาช็อปมาชมได้ค่ะ
อันนั้นใบหอกไหม
งาน นี้เขาเพิ่มประเภทใบหอกขึ้นมานะครับ
เอ
ก็คือความกว้างเกิน2
อ
นิ้ว แต่ถ้าเกิดการลงทะเบียนแล้วเนี่ยใบหอกมันมีในระบบ
เออ
เวลาลงทะเบียนเราจะต้องลง
อ๋อ
<coughs> มาเป็นประเภทใบยาวเลย
มันเกิดขึ้นเพราะการประกวด
ใช่ครับมันคือบางครั้งเนี่ยไม้แบบเนี้ย ถ้าเราไม่จัดขึ้นเลยอ่ะ หลายๆสนามถ้าเราไม่มีประกวดขึ้นเลยเนี่ยไม้แบบนี้คนจะไม่เล่นกันก็ต้องมาเล่นไม้เล็กครับแล้วไม้แบบนี้จะโดนทิ้งไปเลย
อ๋อ
ถ้าเกิดจะลงประเภท3 นิ้วอ่ะเขาจะวัดตั้งแต่คอใบ
อา
นะครับไอ้คอกาบถึงคอใบตรงนี้ครับ
อ๋อ
วัดมาถ้าไม่เกิน3 นิ้วก็อยู่ประเภท3 นิ้ว ถ้าเกิน3 นิ้วก็ไปอยู่ประเภท5 นิ้ว
อะฮะ
นะครับ วัดตามเรียงระดับนี้ไปเรื่อย
อ๋อเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอก3นิ้ว5นิ้ว8 นิ้วอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือวัดจากโคน
ๆครับ ครับ ครับ คอใบครับ
คอใบ
คอใบยันคอกาบหรือคอกาบยันคอใบนะครับ
อ๋อ คอใบคือไอ้ด้านล่างของใบนะฮะจนถึงคอกาบ
ด้านบน ครับแล้วก็ คอกาบ
ก็คือไอ้ที่แบบว่าเป็นก้านเข้ามาแล้วก็มันจะมีกาบๆอยู่ตรงนั้น
ครับ ใช่ครับ
ไม่ถึงโคนดินนะ
ไม่ใช่ครับ
รูปแบบใบกาบมันมีเยอะมากเลยเนาะ
ครับก็มีเป็นแข้งเป็นกาบเป็นแผงเหมือนใบผักกาดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็คือที่มันไม่ใช่ก้านขึ้นไปครับมีมันพูดง่ายๆเหมือนใบสองชั้นนะครับ
ถ้าใบไทยเนี่ยหลักการของมันคือหูเนี่ยมันต้องฉีกไม่ถึงสะดือ
อะฮะ
นะครับ ส่วนใบยาวเนี่ย หูมันฉีกถึงสะดือ ส่วนใบกลมก็คือหูฉีกไม่ถึงสะดือแต่ว่าหูใบม้วนแล้วปลายใบมน
ปลายไม่แหลมเท่านี้
คือทรงสันฐานเป็นทรงกลม
บอนกอก็จะมีแบบว่ากอประดิษฐ์กับกอธรรมชาติอีกใช่ไหมฮะ
ทีนี้ไอ้กอประดิษฐ์กับกอธรรมชาติเนี่ยตอนหลังเนี่ย การคัดแยกเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่า
อืม
บอนที่เอาหัวมารวมกันใกล้ๆปลูกนานๆ
อ่า อ่า
มันก็ดูเป็นกอธรรมชาติ
อ๋อ
นะครับก็อยู่ที่ว่าสนามจะเอายังไง
อ่า
นะครับแต่ว่าถ้าประกวดรวมกันเนี่ยไอ้บอนกอที่เป็นธรรมชาติมันมักจะสู้บอนตกแต่งไม่ได้เพราะว่าจำนวนต้นที่เอามารวมกัน
ในลักษณะชั้นการเรียงของมันใช่ไหมฮะ
ครับ
มาทั้งหมดนะครับ ก็สวยทุกต้นนะครับ สวยทุกต้นนะครับ อันนี้อยู่ที่ความสมบูรณ์นะครับ เหลือหนึ่งรางวัลนะครับ รางวัลขวัญใจไม้เด็ดนะครับ เป็นผู้ตัดสินของจากพี่อัษฎาวุธกับลุงป้อมครับ เชิญครับ
ต้นนี้ทำไมถึงให้ต้นนี้ครับ
ก็ เรื่องทรงก็พอได้สีเขาก็ได้นะ
อืม อ่าฮะอันนี้เน้นทรงประกวดเนาะเน้นทรงประกวดนะฮะมันคือหลายๆต้นคือสวยทุกต้นน่ะแต่ว่าพอ ลงในแง่ของการประกวดแล้วต้นนี้ เข้าเกณฑ์ที่สุดถือว่าใจตรงกันกับไม้เด็ดนะฮะ
อ๋อของ
เป็นขวัญใจไม้เด็ดนะฮะ และสวนป้อมแก้วนะสวนป้อมแก้วนี่ก็คือโต๊ะโผของการจัดงานในวันนี้นะครับผม
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในตลาดปลาฟิชวิลเลจการประกวดบอนสีครั้งที่1เราขอขอบคุณทางตลาดปลาฟิชวิลเลจที่อำนวยสถานที่ตรงนี้ด้วยนะครับและทุกท่านที่มาร่วมในงาน
ถูกค่ะ ดีใจที่แบบว่ามีคนมาร่วมงานเยอะอะไรนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ สัมผัสเคยจัดงานมาก็จริงแต่ว่ามันนานมาแล้วแต่อันเนี้ยดีมากขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาร่วมประกวดแล้วก็งานนี้มันจะไม่เกิดขึ้นได้ดีทุกๆคนที่เข้ามาในเนี้ยก็มี
ส่วนร่วมด้วย
ส่วนร่วมด้วยตลาดปลาที่ให้สถานที่ทีมงานทุกๆท่านทุกๆคนเราขอขอบคุณแบบขอบคุณมากแล้วก็มีแบบทีมงานไม้เด็ดพี่วุฒิถ้าไม่มีพี่วุฒิเนี่ยเราก็จะไม่ได้ตรงนี้เลยเราขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งดีใจมาก <laughs> ไม่รู้
ที่ และขอบคุณทาง
ขอบคุณ
นายกสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกินคาดเลยครับ
เกินคาดค่ะคือเราไม่ได้หวังว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ก็เพราะว่าทุกๆคนที่เข้ามาร่วมใช่ครั้งต่อไป
มาร่วมงานกัน
มันก็ต้อง
ก็ดูโอกาสนะ
จ้ะ <laughs>
<laughs> แล้วแต่ <laughs> พบกันใหม่นะครับในการประกวดบอนสีของราชบุรีและก็งานต่อๆไปที่ชมรมบอนสีแห่งประเทศไทยจัดขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ที่จะลืมไม่ได้คือฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอัษฎาวุธ Channel ของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ประเภทใบยาว ชื่อต้นไม้วังทองสวนธนภูมิค่ะ บอนเดี่ยวใบกลม ที่หนึ่งลูกไม้สวนนพดลบอนสีค่ะ
จริงๆก็อยากให้มีเหมือนรางวัล ขวัญใจประชาชนอะไรประมาณเนี้ยค่ะขวัญใจผู้ร่วมงานใช่ใช่ค่ะ
คือลักษณะของผู้ชมแต่ละท่านอาจจะแบบไม่ได้รู้จักชื่อบอนหรือว่าไม่ได้รู้จักเป็นพิเศษแต่อาจจะด้วยความชอบว่าลักษณะของต้นบอนสีบอนนี้ค่ะก็คือเป็นลักษณะของเรื่องของการโหวตจากประชาชนทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะ
ไม้เด็ด